ถ้านึกถึงทะเลสาบที่อันตรายที่สุดในโลก คุณจะนึกถึงอะไร ทะเลสาบที่มีสัตว์ประหลาดอย่างล็อกเนส หรือทะเลสาบที่มีประตูทะลุมิติ หรือจะเป็นทะเลสาบน้ำกรดไม่ก็แมงกะพรุนพิษ ฟังดูน่ากลัวนะ แต่มันไม่มีที่ไหนที่จะอันตรายเท่ากับทะเลสาบคิวูอีกแล้ว ทะเลสาบนี้อยู่ใกล้กับเมืองโกมาในแอฟริกากลาง ทะเลสาบที่แม้จะดูเงียบสงบและสวยงามแห่งนี้อาจนำไปสู่หนึ่งในภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดบนโลกได้ เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นได้อย่างถ่องแท้ เรามาดูภูเขาไฟนีรูกองโกที่อยู่ใกล้ๆกันก่อน มันเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นมากที่สุดในแอฟริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันได้เริ่มพ่นลาวาออกมา และไหลลงไปสู่เมืองโกมาที่มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น การปะทุครั้งนั้นทำลายบ้านเรือนไปหลายหลัง ชาวเมืองราวครึ่งล้านคนจำใจต้องอพยพออกจากบ้านเรือน มันนับเป็นภัยพิบัติที่คุกคามมนุษยธรรมครั้งใหญ่แต่เมื่อเวลาผ่านไป วิกฤตการณ์ก็คลี่คลายลง และภูเขาไฟก็สงบลงจนดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี แต่แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มกังวลอีกครั้งเกี่ยวกับสิ่งอื่น ซึ่งสิ่งอื่นที่ว่านี้กลับกลายเป็นอะไรที่อันตรายยิ่งกว่าภูเขาไฟปะทุซะอีก และมันคือสิ่งที่อยู่ที่ก้นทะเลสาบคิวูนี่เอง บางคนเรียกทะเลสาบแห่งนี้ว่าความผิดปกติทางธรณีวิทยา เนื่องจากองค์ประกอบของมันที่ก้นของทะเลสาบแห่งนี้ซ่อนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายอยู่หลายสิบลูกบาศก์ไมล์ และมีก๊าซมีเทนมากกว่าสิบลูกบาศก์ไมล์ที่แช่อยู่ในไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เป็นพิษ ส่วนผสมนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง และสามารถระเบิดได้อย่างรุนแรง เปรียบได้เท่ากับถังน้ำมันก๊าซขนาดยักษ์เท่าแกรนด์แคนยอนที่อาจก่อให้เกิดประกายไฟขึ้นได้ทุกเมื่อ ซึ่งที่คิวูนี้ ประกายไฟอาจเกิดได้จากแผ่นดินไหว และการปะทุของภูเขาไฟนิรูกองโกอาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการปะทุขึ้นได้ แต่โชคดีที่ทะเลสาบยังคงสงบนิ่งและยังไม่มีภัยพิบัติร้ายแรงเกิดขึ้น ขอออกนอกเรื่องนิดนึง คุณคงรู้จักก๊าซเรือนกระจกกันดีอยู่แล้ว ก๊าซเหล่านี้ได้แก่ไอน้ำ มีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ ไนตรัสออกไซด์ และอื่นๆ พวกมันอยู่ในชั้นบรรยากาศทำหน้าที่คอยกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ คล้ายกับเรือนกระจกที่รับแสงอาทิตย์เข้ามาแต่ไม่ยอมให้พืช ผลไม้ และผักได้รับผลกระทบจากความร้อนเมื่อดวงอาทิตย์ส่งความร้อนจำนวนมหาศาลมายังโลกของเรา พลังงานนั้นจะเผาไหม้โลกได้หากไม่มีก๊าซเรือนกระจก พวกมันยอมปล่อยให้ความร้อนผ่านเข้ามา แต่แค่ในปริมาณที่เหมาะสมที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเท่านั้น มันยากที่จะจินตนาการว่ามีก๊าซเรือนกระจกอยู่ในชั้นบรรยากาศมากแค่ไหน และก๊าซทั้งหมดเหล่านี้ก็ลอยขึ้นมาจากด้านล่าง จากพื้นผิวโลกของเรานั่นเอง เอาล่ะ กลับมาที่ทะเลสาบของเรากันต่อ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า ทะเลสาบคิวูมีก๊าซเรือนกระจกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศในแต่ละปี และถึงแม้ว่าก๊าซเหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ในชั้นบรรยากาศได้ แต่มันก็เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะหากมันหลุดออกจากทะเลสาบ มันจะห่อหุ้มหุบเขาโดยรอบทั้งหมด ผู้คน สัตว์ นก และสิ่งมีชีวิตหลายล้านชีวิตจะตกอยู่ในความเสี่ยง นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องนี้ได้ระบุว่า ภัยพิบัติจากทะเลสาบคิวูอาจนำไปสู่วิกฤตด้านมนุษยธรรมทางธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ได้ แต่อย่าเพิ่งตกใจ มาดูกันว่าเราจะหยุดยั้งมันได้ยังไง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากก้นทะเลสาบเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่หาได้ยากที่เรียกว่าการปะทุริมนิก แต่ว่ามันคืออะไร และแตกต่างจากการปะทุของภูเขาไฟทั่วไปอย่างไร ในบางพื้นที่มีการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก ก๊าซภูเขาไฟจะซึมขึ้นมาจากส่วนลึกของโลก ซึ่งบางครั้งพวกมันก็เจอแหล่งน้ำระหว่างทาง แต่ในกรณีของเรา น้ำที่ว่านี่คือทะเลสาบคิวู ทะเลสาบแห่งนี้มีความลึกและน้ำก้นทะเลสาบ และผิวน้ำไม่ได้ผสมกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิตามฤดูกาล แต่คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอากาศร้อนมักลอยขึ้นเสมอ และน้ำก็เช่นเดียวกัน ในฤดูร้อน เมื่อน้ำอุ่นลอยด้านบน และมีน้ำเย็นอยู่ด้านล่าง มันก็แทบจะไม่มีการเคลื่อนที่ แต่เมื่ออากาศเริ่มเย็นลง น้ำด้านบนจะเย็นลงและหนาแน่นขึ้น และลมก็จะช่วยทำให้มันไหลมาผสมกัน แต่ในกรณีของทะเลสาบคิวู มันไม่มีการผสมกันแบบนั้น และก๊าซที่มาจากส่วนลึกของโลกก็จะสะสมตัวอยู่ที่ก้นทะเลที่เย็นจัด นอกจากนี้ น้ำที่อยู่ด้านบนก็ยังถูกกดทับด้วยมวลของมันเองด้วย และผลที่ตามมาก็คือ ก๊าซที่มาจากด้านล่างจะสะสมตัวอยู่ที่นั่น และไม่สามารถระบายออกไปได้เนื่องจากแรงดันของน้ำคล้ายกับว่ามีจุกไม้ก๊อกปิดอยู่ และในบางจุด ก๊าซเหล่านี้อาจระเบิดและลอยขึ้นด้านบนได้เหมือนฟองอากาศในโซดา หากคุณเขย่ากระป๋องโซดาที่ปิดอยู่แล้วเปิดออก ของเหลวก็จะพุ่งออกมาเป็นน้ำพุ ซึ่งแผ่นดินไหวครั้งไหนก็ตามก็สามารถส่งผลกระทบต่อทะเลสาบคิวูในลักษณะเดียวกันได้ หากมีอะไรก็ตามมาช่วยลดแรงดันน้ำ ก๊าซก็อาจรั่วไหลออกมาได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นดินถล่ม ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว ภัยแล้ง ทั้งหมดนี้ล้วนสามารถทำลายโครงสร้างของทะเลสาบได้ และเมื่อนั้น สมดุลอันเปราะบางก็จะพังทลายลง และก่อให้เกิดหายนะขึ้น ทีนี้คุณคงรู้แล้วว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาได้ยากที่สุดอย่างหนึ่งบนโลกทำงานอย่างไร โชคดีที่ตอนนี้ทะเลสาบยังสงบนิ่ง และไม่มีสัญญาณของปัญหาใดๆ แต่มันก็ยังอันตรายอยู่ดี แล้วเราควรทำยังไงดีล่ะ หรือต้องยอมรับความจริงที่ว่าก๊าซพิษสามารถปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวเราได้ทุกเมื่องั้นหรอ โชคดีที่เรามีทางแก้ปัญหานี้ และก๊าซทั้งหมดเหล่านี้สามารถทำการสกัดได้ การค่อยๆสูบมันออกมาสามารถหยุดภัยคุกคามนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องทำอย่างเร่งรีบ เพียงแค่สกัดมันอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แล้วเราก็ได้ทำไปแล้ว บริษัทต่างๆสูบก๊าซมีเทนจากส่วนลึกของทะเลสาบ และเผาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่า ตามการประมาณการ ทะเลสาบแห่งนี้มีก๊าซมีเทนมูลค่าถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ สรุปว่าปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วจริงๆนะหรอ ยังมีหลายคนที่ยังไม่เห็นด้วย ในแง่หนึ่ง คนท้องถิ่นวางแผนที่จะผลิตไฟฟ้าให้ได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งต้องมีการดำเนินการเพิ่มขึ้นที่จุดสกัดก๊าซมีเทน แต่ในทางกลับกัน การแทรกแซงของมนุษย์ก็สามารถทำลายโครงสร้างของทะเลสาบและกระตุ้นให้เกิดการปล่อยก๊าซเหล่านี้ออกมาได้ทุกเมื่อ แล้วเราควรทำยังไงถึงจะถูกต้องล่ะ เราต้องพิจารณากรณีศึกษาอื่นประกอบ เนื่องจากทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่อันตรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นอกจากนี้ เรายังมีทะเลสาบอันตรายในแคเมรูนและอิตาลีอีกด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เกิดการปะทุของภูเขาไฟแบบริมนิกที่ทะเลสาบนีโอสในแคเมรูน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลเป็นพิษต่ออากาศ ซึ่งนับเป็นภัยพิบัติร้ายแรงที่ทำให้ผู้คนริเริ่มโครงการเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีก ในปี สองพันหนึ่ง ทีมวิศวกรชาวฝรั่งเศสได้ส่งท่อลงสู่ก้นทะเลสาบ แล้วเริ่มสูบน้ำที่บรรจุก๊าซออกมา ซึ่งก่อให้เกิดน้ำพุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การปะทุขนาดจิ๋วเช่นนี้อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ ในปี สองพันสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์ได้เพิ่มท่ออีกสองท่อ และภายในปี สองพันสิบเก้า ทะเลสาบนีโอส ก็แทบจะไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายอยู่ในน้ำเหลืออยู่เลย แต่ดูเหมือนว่าปัญหาของคิวูจะได้รับการแก้ไขแล้ว ใช่ มันใหญ่ และมีก๊าซธรรมชาติเยอะกว่ามาก แต่ปัญหาของการติดตั้งท่อจำนวนมากที่นั่นคืออะไร อันที่จริงแล้ว ทุกอย่างมีความซับซ้อนกว่ามาก คิวูมีสารอินทรีย์มากกว่า ซึ่งถ้าทะเลสาบอื่นๆเปรียบเสมือนแอ่งน้ำที่เต็มไปด้วยจุลินทรีย์นับล้านล้านตัวแล้วแล้วก็ ทะเลสาบคิวูก็คงเป็นเหมือนงานเลี้ยงขนาดใหญ่สำหรับจุลินทรีย์เหล่านั้น สารอินทรีย์ทั้งหมดในทะเลสาบถูกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกิน และแปรรูปเป็นมีเทน นอกจากนี้ภูเขาไฟยังผลิตมีเทนอีกด้วย และก๊าซภูเขาไฟนี้ซึมลงสู่ทะเลสาบผ่านชั้นหินใต้น้ำ ก๊าซนี้ละลายน้ำได้ยากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์มาก ซึ่งหมายความว่าความเข้มข้นของมีเทนจะสะสมขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป แล้วทางออกคืออะไรล่ะ จนถึงตอนนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดคือการสูบก๊าซมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ออกอย่างระมัดระวัง ซึ่งหมายความว่านักธรณีวิทยา นักฟิสิกส์ นักเคมี และวิศวกรต้องคอยตรวจสอบความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นกับความดันของก๊าซอย่างใกล้ชิด และเมื่อสกัดก๊าซมีเทนออกมาบางส่วนได้แล้ว ความดันก็จะลดลงใช่ไหม เราต้องยึดตรงนี้ไว้ และนำการคำนวณทั้งหมดมาพิจารณาในการดำเนินการต่อไปอย่างระมัดระวังและไม่เร่งรีบ สิ่งสำคัญคือการสกัดก๊าซทั้งหมดออกจากทะเลสาบ แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากเกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดขึ้นในขณะนั้น เรื่องนี้คงไม่เกี่ยวกับเราแล้วล่ะ เพราะสิ่งเดียวที่ทำได้คือตรวจสอบเซ็นเซอร์วัดแผ่นดินไหว ก็แค่นั้นเอง